รีโว สองจุดสี่ Entry Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จัดทรงหล่อพร้อมซิ่ง ล้อแม็ก ยางใหม่ สี่ เส้น
ซูซูกิ Celerio เกียร์ออโต้ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละแค่ ห้าพัน กว่าบาท พร้อมโปรโมชั่นดีๆ จากทางอาระยะยนตกิจ
ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ที่อาระยะยนตกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะคะ วันนี้เปรี้ยวและพี่หนูแดงนะคะ มีรถเก๋งและรถกระบะนะคะสองรุ่น สอง สไตล์ สอง ค่ายนะคะ มาแนะนำให้กับลูกค้าแฟนเพจได้รับชมกันนะคะ ไปเริ่มดูกันที่กระบะคันแรกนะคะ กับพี่หนูแดงเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
วันนี้นะคะ หนูแดงมีรถกระบะ รีโว สองจุดสี่ Entry มาแนะนำนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้หนูแดงขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และคันนี้นะคะ หนูแดงจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะคะ ล้อแม็กยางใหม่ ค่ะ แล้วไปชมรถเก๋งกับน้องเปรี้ยวกันเลยค่ะ
ค่ะมาดูในส่วนของรถเก๋งกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็น Suzuki Celerio นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายเปรี้ยวตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ และที่สำคัญนะคะ ไมล์คันนี้นะคะ วิ่งเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์วิ่งน้อยมากๆนะคะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ และยังไม่พอนะคะ พิเศษสุดๆ คันนี้นะคะ ผ่อนงวดเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เป็นเก๋งเล็กประหยัดน้ำมันแล้วก็ผ่อนงวดสบายๆด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นรถเก๋งนะคะ จากทางอาระยะยนตกิจนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ เครดิตเข้าเงื่อนไขนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พร้อมทั้งแถมทันทีนะคะ โปรขับฟรีอีก สาม เดือนนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ และในส่วนของรถกระบะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะพี่หนูแดง
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นรถกระบะนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์แถมฟรีวัวหนึ่งตัวมูลค่า สองหมื่น บาทนะคะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ค่ะและสำหรับลูกค้านะคะที่ออกรถไปกับทางอาระยะยนตกิจนะคะ ของพวกเรานะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ ตามระยะที่กำหนดนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์พวกเราสองคนได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่าง หรือจะติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจรถมือสองอาระยะยนตกิจค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ ช่องทาง YouTube รถมือสองอาระยะยนตกิจค่ะสำหรับวันนี้เปรี้ยวและพี่หนูแดงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ